นี่ทุกคนเราอ่าเก็บภาพบรรยากาศสดๆมาฝากทุกคนเลยเนาะสภาพเส้นทางตอนนี้ก็คือเวลาเก้าโมงเก้าโมงเช้าเนาะจะเห็นได้จากอ่าเมฆหมอกยังอยู่เนาะรถเกิดอุบัติเหตุ
เนี่ยกูบอกนี่กูเป็นของมันยังเอาสามดิ
มืดเลยเนาะทุกคนก็น่าจะแล่นไวเกินไปแล้วก็เบรกเบรกมีปัญหาเนาะ